สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสือร้องหิวกลับมาอีกแล้วครับ กลับมาคราวนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ ผมไปเจอเมนูหนึ่งครับในโลกออนไลน์ครับ ฟังแล้วทุกคนทำได้แน่นอน มันชื่อว่าวาฟเฟิลแซนด์วิชไก่ทอดครับผม
ทำไมต้องเป็นวอฟเฟิลแซนด์วิชไก่ทอดครับ
ผมไปอ่านมาเขาบอกว่าถ้าคุณเปลี่ยนแป้งไอ้แป้งขนมปังอะไม่ว่าจะเป็นเบอร์เกอร์หรือแซนด์วิชเนี่ยคุณไปเปลี่ยนนะกลายเป็นแป้งวาฟเฟิลมันจะอร่อยขึ้น
อย่างที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ได้เคยกล่าวไว้ครับ ขนมปัง 10 ชิ้นยังอร่อยไม่เท่าครัวซอง 1 ชิ้น ครัวซอง 10 ชิ้นยังอร่อยไม่เท่าวอฟเฟิล1ชิ้น
และนี่คือส่วนประกอบของเมนูในวันนี้ครับ
ส่วนประกอบอันนี้ไก่กรอบชัด
นั่น ธรรมดาที่ไหน นี่ไก่ทอดผมเพิ่งกินเมื่อคืนเก็บไว้ในตู้เย็น
ตอนกี่โมงฮะ
ครับ
เที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรเงี้ย
เอ้าอย่างนี้เป็นไก่ทอดมาจากเชียงใหม่นี่ฮะ
ใช่ไก่ทอดเที่ยงคืน
ครับผม
ไม่ใช่อย่างนั้นโว้ยนี่คือเราสามารถใช้ของที่เรากินเหลือแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นมาทำได้ด้วย
โอ
อืม้
หุ้ยคุณเอาของทอดมาอุดใหม่นี่มันหืนนะ
เหมือนรู้กันเลยเหมือนรู้กันเลยคุณหลบคุณหลบคุณหลบนี่ครับหม้อทอด Philips Air Fryer ครับผมนี่ รู้จัก Philips ไหมคุณรู้จัก Philips ไหม
รู้จักสิที่เป็นนักมายากลใช่ไหมผู้ช่วยชื่อลิซ่า
ไม่ใช่โว้ย Philips ยี่ห้อครับนี่คือหม้อทอด
อ่า
Philips Air Fryer
อ๋อ
นะครับทอดโดยไม่ต้องใช้น้ำมันนี่แล้วมันสามารถคืนชีพอาหารที่แช่ไว้ค้างคืนได้ด้วย
เหรอ แต่ถ้าจะอุ่นไก่ทำไมไม่ใช้ไมโครเวฟธรรมดาทำไมต้องใช้เครื่องนี้
โอ้คุณไม่รู้อะไรเครื่องนี้มันทำให้อาหารเนี่ยที่เก็บไว้เนี่ยมันกลับมากรอบเหมือนเราเพิ่งสั่งมาใหม่ๆเลยนะแล้วมันก็รีดน้ำมันได้ด้วย
เออ เฮ้ย
คือถ้ากรอบจริงกัดไปมันต้องดังกรอบ
ลองดู
โอเคดูนะฮะ
ลอง
1 2 3
น้ำมันนิ้ว
ถึงว่าว่าเจ็บ
แล้วมันจะดังได้ยังไงเรา
โอ้
โอ้ยฟันโยกเลยไหมล่ะ
ย
เออ
กรอบไหม
เป็นไง
กัดปาก อร่อยอร่อยไม่กรอบกรอบ
ลองเปรียบเทียบลองกิน ลองเปรียบเทียบลองเปรียบเทียบอ่ะ
โอ้โห
แค่จับก็นุ่มแล้ว
นี่นุ่มกว่าตูดลูกผมอีกนะเนี่ย นิ่มดีอันนี้สำหรับคนที่อายุ80ขึ้นไปนะครับ
สรุปใช้ไหนสรุปใช้เอาไหน
อันนี้ดิไว้
เอาอันนี้นะ นี่แหละผมถึงบอกว่าต้องใช้ตัวนี้รีดน้ำมันด้วย ทีนี้พอเราได้ไก่ทอดแล้วเรามีส่วนประกอบครบแล้วไปดูวิธีการทำได้เลยครับ
ครับ
การทำน้ำซอสใส่มัสตาร์ดลงไป ตามด้วยเมเปิลไซรัป คนให้เข้ากัน คนเข้าไป คนเข้าไป เตรียมวัฟเฟิลมา แล้วก็หั่น ตามขนาดที่เราต้องการเลย เริ่มจัดแต่งหน้าได้เลย ใส่ผักเครื่องเคียงลงไป ตามด้วยมะเขือเทศ แล้วก็อะโวคาโด แล้วก็ไก่ทอดที่ผ่านจากเครื่อง Philips Air Fryer นั่นเอง ราดด้วยน้ำซอสสุดพิเศษของเรา น่ากินมากเลย
และนี่คือวอฟเฟิลแซนด์วิชไก่ทอด เสร็จแล้วอ่ะลองกิน
ให้ผมกินเหรอฮะ
อ่ะคุณลองดูได้มาจาน
โอ้ยจานขอบคุณครับ
ดูกล้องหน่อย ไม่ถู
เอาไม้ออกก่อน
ก โอ้โห5 บาท10 บาทมาเล่นหมด เป็นไง ไง
กรอบ
พอมันเป็นขนมปังแป้งเป็นวอฟเฟิลแล้วเป็นไงบ้าง
มันมีแบบหนึ่ง feel แบบว่าเหมือนคุณแบบกัดค่อยมันนุ่มอ่ะ
อ๋อ
มันมีความเป็นเนยมีความนุ่มอยู่ผมว่า
คือข้างนอกเป็นวอฟเฟิลนุ่มๆข้างในเป็นไก่กรอบๆเฮ้ยมีคนอยากชิมมีคนอยากแหน่ขอหน่อย
กินไหมลองกินดู
อ๋อ อืม
แต่ชอบกินวอฟเฟิลอ่ะ
อืม
หอมหอม
ไม่อยากรู้ว่าเขาบอกใช้เป็นแป้งเป็นวอฟเฟิลมันจะเปลี่ยนจริงๆแล้วใช่เปล่าใช่ไหมยังไงก็ลองไปทำดูนะครับง่ายมากเลยนะครับแล้วก็สามารถปรับประยุกต์ใช้กับของที่คุณกินเหลือคุณกินไก่ทอดเหลือหมูทอดก็ได้ปลาทอดก็ได้
เฟรนช์ฟรายได้ไหม
ได้
ของทอดคือได้หมด
ของทอดคือได้หมดเลย
แห
มันก็ทอดเหมือนกันแต่ไม่ได้
นั่นโหดไป
ไม่ได้ของกิน
กระถิน
กระถิน
น่าจะความน่าจะความ
ก่อนจากกันไปครับสำหรับใครที่มีเพื่อนๆถามว่าเฮ้ยใช้หม้ออะไรที่ทอดโดยไม่ใช้น้ำมันเป็นไปได้หรอไม่มีทางบอกเขาไปเลยครับว่ามันคือ Philips Air Fryer
รับรองกรอบแน่นอน
Philips Air Fryer ให้คุณทอดอาหารโดยไม่เติมน้ำมัน สามารถลดไขมันได้สูงสุดถึง 80% ด้วย Turbo Star Rapid Air Technology เอกสิทธิ์ของ Philips อุ่นอบย่างหรืออบขนมจบได้ในเครื่องเดียว
แต่วันนี้เสือร้องหิวก็ต้องลาไปก่อนนะครับคุณอยากให้เราลองทำเมนูอะไรอยากให้เรากินอะไรส่งมาเลยครับคอมเมนต์มาเลยครับเราทำหมดเลยวันนี้
ครับ
อืม
ไปก่อนแล้วบ๊ายบายวู้
สวัสดีครับ
มีอีกไหมมีไก่ทอดหรือไหม